สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามากัดแยกสตรอเบอรี่กันนะคะ สตรอเบอรี่นี้สวยมากเลยนะคะลูกค้า เดี๋ยวบิงบิงจะทำการทำคัดแยกตุ้งละครึ่งกิโลนะคะลูกค้า สตรอเบอรี่สดเลยนะคะ สวยสวย บอกได้เลยว่าสวยมาก เดี๋ยวบิงบิงจะให้ดูนะคะ คัดแยกสตรอเบอรี่นะคะ ตั้งกลองให้ดูให้จังกันเลย ค่ะนะคะลูกค้า นี่นะคะ ตุ้งหนึ่ง ครึ่งกิโลนะคะลูกค้าไซส์จัมโบ้นะคะครึ่งโลพี่มิงคิดรอยเดียวนะคะ เป็นโบเป็นเบอร์ใหญ่นะคะ แล้วก็นี่คือปิงปิงจะมาทำการคัดแยกนะคะสตรอเบอรี่นี่เป็นผลไม้ที่ว่า รักษายากนะคะลูกค้า ไว้ในตู้เย็นได้แต่ว่าเราต้องทำแบบเบาๆทนุถนอมไม่งั้นมันจะช้ำนะคะ วันนี้ร้านพี่พิงมีผลไม้สดเยอะแยะเลยนะคะลูกค้า ผลไม้เยอะมากเลยนะคะ มีบัวหิมะ มีสตรอเบอรี่สดนะคะ แล้วก็มีตับทิมเดี๋ยวพี่พิงใจเลยตับทิมนะคะ นี่คือก็เรียกว่าตับทิมไรเม็ดนะคะลูกค้า นี่คือตับทิมไรเม็ดนะคะ รสชาติมันจะหวานแล้วก็ร่อยมากเลยนะคะลูกค้าหวานหวาน ตับทิมหมดตับทิมไรเม็ด อันนี้จะเป็นตับทิมมีเม็ดนะคะที่มันจะอ่อนลงมานิดนึง มันจะเป็นชมพูอ่อนนะคะลูกค้า มันจะเป็นชมพูอ่อนนะคะ อ่า มีส้มนะคะ แล้วก็มีอะโวคาโด มีสับปะรด มีกีวี มีแอปเปิ้ลจัมโบ้นะคะลูกค้า มันจะเซี่ยว ซึ่งว่าวันนี้จะมีน้ำส้มคั้นสดนะคะ น้ำส้มคั้นสดของพิงพิง จะไม่ใช่เกลือเราก็ไม่ได้น้ำหวานนะคะ พอส้มเราเนื้อสวยแล้วก็เนื้อดีมากเลยนะคะลูกค้า แล้วก็พิงพิงนี่เป็นใบนะคะ เดี๋ยวจะรอง ต้องมาทำแพ็คเป็นตุ้งเป็นตุ้งนะคะ ตุ้งละโรยนะคะ นี่ลูกค้า นี่ค่ะ นี่นะคะ สวยมากเลยสดมากนะคะ ถุงละหนึ่งร้อยบาท แล้วบิงบิงจะมารีวิวอ่าบัวหิมะให้ดูอีกนะคะ บัวหิมะนี่มีประโยชน์มากเลยนะคะลูกค้า บัวหิมะสดๆนะคะ เราเจ้เราเราใส่ตู้เย็นแล้วเราเอามาปอกกินนะคะลูกค้า ถ้าเกิดว่าเราปอกเราใส่ตู้เย็นนะคะอ้วมันจะดำ ผิวมันจะดำนะคะ แล้วมันไม่น่ากิน มันเสียรสชาตินะคะ เสียรสชาติอาหารนะคะ บัวหิมะกินลดลดน้ำหนักได้นะคะ ลดความดัน ลดไขมันในเลือด ปิงปิงขายกิโลละห้าสิบบาทนะคะลูกค้าฉ่ำทุกหัวเลยนะ หัวในเสียดูว่าไม่ดี ปรับเปลี่ยนกับปิงปิงได้นะคะ มาบอกได้ ว่าไม่ร้อย มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ นี่แหละแต่สตรอเบอรี่นี่มันต้องจับแบบนิ่มนวล มันต้องจับแบบ จับยับยับไม่ได้ แล้วก็มีองุ่นแดงนะคะลูกค้าองุ่นของปิงปิงนี่สวยเป็นองุ่นไหลเม็ดนะคะ องุ่นไร้เม็ดนะคะ เดี๋ยวปิงปิงจะไปเอาองุ่นให้ลูกค้าดูนะคะนี่คือสตรอเบอรี่โอ้ยนี่ยังไม่ตึงครึ่งโลเลยนะคะลูกค้าคะครึ่งโลหนึ่งร้อยบาทได้เยอะแยะหมดเลย เดี๋ยวปิงปิงให้เลย นี่นะคะลูกค้า นี่คือองุ่นองุ่นหลายเม็ดนะคะ ลูกค้าดูนะคะว่าสวยไหม ของปิงปิงกันเหลือกช่วยๆเตะเลย จะเหลือกเตะช่วยนะคะเอามาขายเตะมีตำหนิเตะอะไรคือไม่ขายนะ อย่าให้เสียชื่อร้าน ขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะคะ นี่นะคะลูกค้า นี่คือกิโลละร้อยยี่สิบบาทหลายเม็ดนะกรอบหวานนะคะ เป็นองุ่นแดงนะคะองุ่นไร้เม็ด ใครสนใจก็ตักปิ้งปิ้งมาได้นะคะ อ่าผลไม้ลงวันนี้สดๆเลยนะคะลูกค้าค่ะ ที่ร้านนะคะวันนี้จะมีแซนด์วิชด้วยนะคะแซนด์วิช แซนด์วิชก็มี บวยมานี่ฉ่ำฉ่ำเลยนะ หวานบวยมานี่มีประโยชน์มากนะคะลดน้ำหนักได้ดีตีทุดเลย กินเสร็จแล้วนะคะลูกค้าเยี่ยวมาเป็นตุ้งตุ้งเลยนะคะตั้งตั้งเลยว่าจะเจ้านี่ ยิงจะปอดทับทิมอะไรมาเล็ดนี่นะคะตับทิมอะไรมาเล็ด ลูกค้ามานะจ๊ะ มันแต่ละวันนี้มันยังต้องเสียเวลาในการจัดแต่งผลไม้อะค่ะ ที่ร้านก็มีกาแฟรสนะคะมีผลไม้รสปั่น นี่ตุกยางเลยค่ะน้ำผลไม้ปั่นน้ำผลไม้สกัดเย็นน้ำส้มคั้นนะคะ รับอะไรจ๊ะ
เฮ้ยมีมะพร้าวไหม
มะพร้าวแบบนี้ค่ะ ไม่มีค่ะ
เดี๋ยวตั้งก่อนเดือดมา
ค่ะ
มันก็ได้นะ
ปั่นหนุ่มซอสเหรอคะ ได้ค่ะ